ค่ะวันนี้เราก็มาบวงสรวงละครเรื่องบังเกิดเกล้ากันนะคะ เป็นฤกษ์งามยามดีมากๆนะพวกเราพอเสร็จปุ๊บฝนลงเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ให้ได้ทำพิธีจนเสร็จนะคะ
โปรยปลาย
ก็บังเกิดเกล้าจะเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งของอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะคะกำลังจะ on air วันที่ 7 พฤศจิกายนนี้แล้ว ทุกวันเสาร์อาทิตย์หลังทุบโต๊ะข่าวนะคะ เรื่องราวสนุกสนานบันเทิงใจ
มาก
ถ้าโดยความตั้งใจของละครเรื่องนี้ก็คงอยากจะบอกว่า เวลาที่เราพ่อแม่เลี้ยงลูกอะค่ะเขาบอกว่าเลี้ยงลูกยังไงก็จะได้แบบนั้นนั้นในละครเรื่องนี้ก็จะมีตัวอย่างของความเป็นพ่อแม่ในหลาย ๆ รูปแบบ ที่เราจะสะท้อนออกมาในพฤติกรรมของคนที่เป็นลูกๆนะคะ ก็จะเป็นละครสอนใจในสไตล์แบบเชน2561 นะคะ ตบตีอาละวาดกันรุนแรงแต่ในที่สุดแล้วเราก็จะมีบทสรุปที่ดีงามให้กับสังคมนะคะ จะสนุกแค่ไหนยังไงต้องถามคนทำงานทั้งหลายกันนะคะ เอาจากผู้กำกับก่อนแล้วกันค่ะ
ก็ ภายใต้ ละครแซ่บๆอะนะครับที่แบบเราจะเห็นเป็นแบบละครแย่งผัวแย่งเมียเมียน้อยเมียหลวงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะทำละครที่แซ่บนั่นแหละแต่ว่ายืนอยู่บนพื้นฐาน ของเจตนาที่ดีคือในเรื่องของแบบสถาบันครอบครัวการเลี้ยงดูอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับยิ่งภาวะสังคมที่ค่อนข้างเป็นอย่างนี้เนี่ยเราต้องการการเลี้ยงดูที่แข็งแรงเราก็ได้สอนได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะอยู่ภายใต้ ความแซ่บที่มีสถาบันครอบครัวมีการเลี้ยงดูที่ เป็นแกนหลักของเรื่องอะนะครับ
ความแซ่บที่มีสาระ
ค่ะ
แอบแฝงอยู่
ค่ะ
ไม่กล้าพูดเท่าไหร่กลัวเดี๋ยวไม่มีสาระแล้วจะมาว่า
มีสาระจริงๆมีสาระมีสาระค่ะ
แต่จริงๆมีสาระจริงๆเนี่ยโดยเฉพาะคุณแม่คนนี้นะครับ
สอนให้รู้ว่าบังเกิดเกล้าคืออะไรใช่ไหมคะคือพ่อแม่บังเกิดเกล้าก็คือคนที่ไม่ใช่ให้ความรักอย่างเดียวแต่ต้องให้คำสั่งสอนให้รู้ว่าลูกรู้จักสุขอะไรถูกอะไรผิดด้วย
ค่ะ ซึ่งคุณแม่ก็จะเป็นการประชันกันระหว่างสองคุณแม่สองตุ๊ก
ค่ะคุณตุ๊กยานีนะคะ
วันนี้คุณตุ๊กยานีไม่ได้มานะคะ
อันนั้นเป็นตัวอย่างของคุณแม่ที่สอนลูกในทางที่ผิด
ปกติเราจะบอกว่าเอ๊ะเราจะมีตัวละครเทาๆของพี่ตุ๊กเราใช้ว่าตัวละครดำเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ <laughs>
ค่ะอันถามทางช่องก่อนนะคะ ทางคุณสิริค่ะทำไงจึงได้มาเป็นละครเรื่องนี้
ครับ ก็จริงๆเราก็ทำงานกับเชนมาก็เข้าสู่ปีที่3เนอะพี่ฉอดนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นละครที่หวังว่าเราคงจะได้รับการติดตามนะครับ วันนี้เราได้พี่กู่ซึ่งเรื่องนี้พี่กู่ หมายมั่นปั้นมือมากเป็นคน request เลยว่าอยากจะทำเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีบรรดานักแสดงนะครับ มากฝีมือนะครับ ที่ทั้งเคยร่วมงานกับช่อง และไม่เคยได้ให้เกียรติกับทางช่องนะครับ ก็หวังว่าเราจะได้รับการติดตามนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ทั้ง นักแสดงแล้วก็ผู้กำกับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ <laughs> ฝากละครแล้วกันครับ อย่างที่ว่าแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของ มนุษย์ก็คงเริ่มต้นจากสถาบันครอบครัวนะครับ ถ้าเริ่มต้นได้ดีชีวิตทุกอย่างก็คงจะราบรื่น ในละครเรื่องนี้บังเกิดเกล้าก็จะได้เห็นมุมมองการเลี้ยงดูนะครับ ลูกที่ทั้งถูกและผิดเปรียบเทียบ ผมคิดว่ามันจะสะท้อนและทำให้คุณได้รู้ว่า เราควรจะเลี้ยงลูกของเราอย่างไรนะครับ เพื่อให้โตมาแล้วเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมครับ
ค่ะ
พี่หนุ่ม ครับ หนุ่มได้เป็นคนดีนะครับ
ครับ ผมก็ต้องขอบพระคุณครับทางอมรินทร์นะครับแล้วก็พี่ฉอดนะครับที่ให้ความไว้วางใจ แล้วก็เราก็ทำงานกันมาสำหรับอมรินทร์เป็นเรื่องที่2ต่อจากสามีสีทองนะครับ ก็คิดว่าบังเกิดเกล้าเนี่ย คงจะได้รับการต้อนรับจากแฟนๆนะครับ
พี่หนุ่มบอกเข้าไปตรงๆ
แน่นอนอ่ะพี่
เมื่อเช้าไม่ได้ใช้คำนี้
เลย
ว่าไม่ผิดหวังครับวันที่7พบกันแน่นอนครับหลังทุบโต๊ะข่าวครับนี่
เมื่อกี้ตอนคุยกันพี่หนุ่มใช้คำว่าทัวร์ลง <laughs> ทัวร์ลงพี่หนุ่มแน่นอน
กฐินพระป่าจองมาได้เลยครับ
สามารถทำให้คนแบบ ถือทุเรียนมาได้เลยครับ
ก็ต้องบอก
ทุเรียนน้อยไป
ว่า
โอ้
ไม่เคยได้รับบทนี้มาก่อนเลยทั้งชีวิตการแสดง นะครับก็พี่เอสกับพี่ฉอดก็มอบบทนี้ให้ก็ทำให้มันสุดก็ให้มันไปให้สุดจริงๆครับ
รื่นมากจริงๆครับพี่ รื่นมาก
เห็นหน้าแล้วคิดว่า
ดูมีความสุข
วันไหนพอเจอหนุ่มตอนดีแล้วใช่หนุ่มไหมเนี่ย
ค่ะ
ค่ะตอนแรกไม่คิดว่าจะเล่นได้ค่ะเล่นได้จริงๆ <laughs> ก็บทมัน สนุกสนานนะคะละครเข้มข้นอย่างที่พี่ฉอดบอกนะคะว่าก็ ในความสนุกสนานเข้มข้นแฝงไว้ด้วยสาระค่ะถ้าเผื่อใครนำไปปรับใช้ที่บ้านก็ จะขอบคุณมากเพราะว่า แม่พิมพ์ที่ดีเป็นยังไง ลูกพิมพ์ที่ออกมามันก็ต้องดีอย่างนั้นค่ะแต่ถ้าแม่พิมพ์บิดเบี้ยวผลที่ได้รับก็บิดเบี้ยวค่ะ
แล้วเป็นแม่พิมพ์ยังไงคะ
สวยมาก
สวยแบบบิดเบี้ยว
เดี๋ยวต้องรอดูค่ะต้องรอดูว่าเราเป็นแม่พิมพ์ที่บิดเบี้ยวหรือเปล่านะคะ
ค่ะ เจอกันครั้งแรกไหมคะ
เจอกันครั้งแรกครับ
ก็น่าจะเจอกันมาตั้งนาน จริงๆค่ะคือแบบ เล่นกับพี่หนุ่มสนุกมากจริงๆไม่คิดว่ามันจะเข้าขากันได้ดีขนาดนี้ จะขนาดไหนเดี๋ยวรอดูในละครค่ะ
ค่ะอันนี้ไปคู่เล็กค่ะ คู่เล็กค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้
พี่ต้องพยายามยื่นไป
ร่วมงานกับทางอมรินทร์นะคะแล้วก็นักแสดงหลายๆคนด้วยที่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้เพราะว่าครบทุกรสชาติจริงๆค่ะขนาดตอนที่ถ่ายทำกันอยู่เนี่ยก็สนุกมากๆเลย
ถูกต้องครับแล้วก็ต้องบอกว่า ได้ร่วมงานกับพี่ป๊อกพี่หนุ่มเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาขึ้นเยอะมากๆคือเหมือน ได้เห็นแบบของจริงอ่ะที่เราสามารถเรียนรู้ได้แล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองได้ด้วยครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันที่7นี้นะครับ
ค่ะ ฝั่งเขามันจะเขาจะเถียงกันตลอดเลยเนาะเขาจะมี
ครับ
part ดีนิดเดียวซึ่งไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่ตอนที่เห็น <laughs> แต่ฝั่งเราก็จะเป็นแบบเหมือนคู่น้ำเย็นใช่ค่ะงอน
งอนกันจีบๆกันประมาณนี้ครับ
ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
พี่อ้วนเป็นตัวแทนแก๊งฮูฮา อ้วนเป็นตัวแทนแก๊งฮูฮาหน่อย
พี่ตุ๊กไม่มาต้องให้พี่อ้วนแล้วครับ เพราะว่าเป็น เลวพอกัน
เล่นเป็น คนใช้หรือว่าคู่หูของพี่ตุ๊กยานีนะคะ แล้วก็พี่ตุ๊กยานีก็ถือว่า เตรียมทัวร์ลงอีกคนหนึ่งนะคะ คือบังเกิดเกล้าเนี่ยก็จะเป็นวิธีการเลี้ยงลูกนะคะ แต่ว่าวิธีการเลี้ยงลูกของพี่ตุ๊กยานีเลี้ยงให้พี่หนุ่มศรรามเป็นคนที่คนดีแล้วก็ทัวร์ลงได้หนักขนาดนี้ก็ต้องติดตามนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งที่ชั่วหมดเนาะฝั่งขวามือ
ชั่วหมดเลย
ฝั่งดีจะอยู่ฝั่งนี้
มีคนดีกี่คน
นะคะยังไงก็ติดตามด้วยนะคะ ติดตามด้วยบังเกิดเกล้านะคะ รับรองว่าแซบแล้วก็แสบแล้วก็มีสาระแล้วก็ทำให้ย้อนนึกถึงวิธีการเลี้ยงลูกที่ถูกต้องในครอบครัวได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่างฝั่งของ
สีสัน
รับบทเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แซ่บเหมือนกัน
ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะติ๊กก็พลิกบทบาทมารับเป็นกะหรี่นะคะ อ๋อเป็นเด็กดริงนะคะ และอยากจะบอกว่าทุกตัวละครมีเหตุผลค่ะ จะบอกว่ามีสาระแน่นอน เพราะว่าขนาดเด็กดริงก็มีหัวใจค่ะ
เห็นว่าพี่กูเองบอกว่า request มาเลยว่าชุดต้องสั้นเท่านั้น
ก็เดินเข้ากองมาพี่กูเรียกอีกาหลี่เลยค่ะ ก็ดีใจค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ รับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ปกติจะชอบเล่นเป็นแบบ ร้ายๆแซ่บๆนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นแบบตามคนไม่ทัน
โอ้โห
ยากที่สุดตั้งแต่ทำงานมาเลยค่ะ เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามดูนะคะบังเกิดเกล้าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ฉอดฝากค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
งาน
เด็กๆเอาย่องตามตามลูก
ใช่ค่ะ
ตามลูกเดี๋ยว นักข่าวจิ๋ว
ก็สำหรับอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะคะ กับทางเชน 2561 นะคะ ก็จับมือกันทำละครเรื่องนี้ด้วยความสนุกสนานและด้วยความภาคภูมิใจนะคะว่าอย่างที่บอกว่าสถาบันครอบครัววันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ จริง ๆ เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาทุกอย่างในสังคมที่เราได้เจอกัน และนี่ก็คือความตั้งใจนะคะ ที่ทุกครั้งที่เราทำละครเราก็อยากทำละครที่มันสนุกแบบไปให้สุดสนุกที่สุดด้วยและในขณะเดียวกันนั้นก็ต้องให้อะไรกับคนดูด้วย เพราะฉะนั้นตัวละครทุกตัวที่อยู่ในเรื่องนี้ก็คือคนธรรมดาทั่วๆไปที่เราเห็นกันอยู่ในสังคมวันนี้นี่แหละค่ะ ใครจะเลือกเล่นบทไหน ก็เล่นได้ตามใจชอบ และในที่สุดแล้ว บทสรุปของตัวละครแต่ละตัวก็จะบอกเราแล้วก็จะเตือนใจเราว่าเราควรจะเลือกเป็นละครตัวไหนในบังเกิดเกล้าวันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ เริ่มต้นทุกวันเสาร์อาทิตย์ 4 ทุ่ม หลัง ทุบโต๊ะข่าวนะคะ เจอกันค่ะ คุณสิริค่ะ
ครับก็ฝากละครเรื่องนี้นะครับ ก็ทั้งนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับรวมทั้งพี่ฉอดทางทีมงานเชนก็ ลงแรงลงใจไว้เยอะมากนะครับ ก็หวังว่าเราจะได้รับการอุดหนุนนะครับ จากผู้ชมอมรินทร์ทีวีทุกท่านนะครับ ก็ฝากละครเรื่องนี้บังเกิดเกล้านะครับ วันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไปหลังรายการทุบโต๊ะข่าวทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นละครที่ทุกคนเหนื่อยมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ